มีน้องถามว่าเราจะเริ่มจับเวลาทำข้อสอบรวมบทตอนไหนดี อย่างที่พี่เคยย้ำกับเด็ก 67 หลายๆคลิปเลย ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเป้าหมายเราอ่ะอยากได้คณิต1นะ 40 บวกบวกขึ้นไปอ่ะยังไงก็ต้องทำข้อสอบรวมบทจับเวลา อันนี้ค่อนข้างสำคัญ แต่ว่ามันจะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บเนื้อหาแล้ววาร์ปไปทำข้อสอบรวมบทจับเวลาเลยแบบนี้ไม่ได้ ปัญหาที่เราเจอจะเป็นแบบนี้ คือถ้าเราไม่เคยทำข้อสอบแยกบทมาก่อน และเรากระโดดข้ามไปทำข้อสอบรวมบทเนี่ย เราจะรู้นะว่าข้อนี้บทไหนข้อนั้นบทไหน แต่แบบสูตรที่ดึงมาใช้อ่ะมันจะนึกไม่ออก แล้วมันจะไม่ค่อยคล่อง เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการทำข้อสอบแยกบทก่อน ซึ่งข้อสอบแยกบทที่พี่แนะนำให้น้องในคอร์สตะลุยโจทย์ทำก็จะเป็นสามัญครบทุกปีเลยตั้งแต่ 55 ถึง 65 แล้วก็เป็น PAT 1 PAT 1แยกบทนะ เบื้องต้นพี่ขอ 64 65 เพราะว่ามันจะเป็นแนวที่สสวทออก ซึ่งข้อสอบแยกบทที่พี่พูดไม่ว่าจะเป็นสามัญครบทุกปี หรือจะเป็น PAT 1 2 ปีล่าสุดเนาะมันตีราวๆประมาณ 500 ข้อ ซึ่งถ้าน้องลุยข้อสอบแยกบท 500 ข้อ พี่ชัวร์ว่าน้องพร้อมที่จะไปทำข้อสอบรวมบทจับเวลาแหละ เพราะว่าแต่ละบทเนี่ยเราจะค่อนข้างแม่นผ่านประสบการณ์การไม่ว่าจะเป็นการจำสูตร การเรื่องสมบัติต่างๆ เรื่องคิดเลขเรื่องนู้นเรื่องนี้คือเราจะค่อนข้างคล่องและพร้อมไปลุยข้อสอบรวมบทแล้วครับ ดังนั้นถ้าใครกำลัง plan ที่จะเก็บเนื้อหา alevel คณิต 1 อยู่ พี่เตือนว่าอย่าลืมเผื่อช่วง 2-3 เดือนสุดท้ายนะ เพื่อที่จะเอาเวลาไปทำข้อสอบรวมบทจับเวลา ถ้าน้องอยากได้ 40 บวกบวกนะ ยังไงน้องจะต้องทำขั้นตอนนี้ด้วยครับผม